รองชายเจ้าของรองเท้าเป็นไร ยาว
เรียนเชิญนะคะ เรียนเชิญทุกท่านนะคะ
หาลำดับแรกๆของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่ทุกภาคส่วนต้องหันมาให้สำหรับการลดคัดแยกขยะไว้ใช้ในสำนักงานมาโดยตลอดศรีอยุธยาในฐานะเครือข่ายอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก ในการให้ร่วมกิจกรรมในวันนี้ครับ
เรียนท่านรองนายกองค์การบริหารจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาท่านผู้อำนวยการกอง ทุกกองหัวหน้า ฝ่ายและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในกิจกรรม Big Cleaning ในวันนี้ไปตามชุมชนหรือตามพื้นที่ซอกซอยยังสกปรก ของเล่นเด็กเล่นนะคะ ที่ทุ่ง ก็อยากว่า เขาใช้แล้วให้พวกเรา
พี่คนสวนไปร่วมด้วยเลยค่ะ ไปร่วมด้วยเลย ขออนุญาตฉีดมาถึงหน้ามุกเลยนะคะ พอดีมีป้ายเดี๋ยวจะได้ถ่ายไปทางนี้สวยๆค่ะ
น้องครับขออนุญาตฉีดช่วงนี้ครับจะเห็นไป